สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่การรีวิวรถนะคะจากศูนย์รถยนต์มือสองต่อออโต้คาร์ค่ะ วันนี้ค่ะเกศจะพาทุกคนนะคะมาพบกับรถตู้จากแบรนด์ Toyota ซึ่งหลายคนน่าจะรู้จักกันดีเลยค่ะกับ Toyota Commuter นั่นเองสำหรับ Toyota Commuter ค่ะ เขามีจุดกำเนิดมาจาก Toyota Hiace โดยมีการเปิดตัวครั้งแรกค่ะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แต่ว่าเป็นที่รู้จักในไทยของเราเนี่ยนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง โดยมีการนำเข้าไทยทั้งหมด สาม รูปแบบค่ะ นั่นก็คือ Toyota Hiace รถตู้หลังคาสูงกับ Toyota Commuter และรถตู้หลังคาสูง วี ไอ พี กับ Toyota Venturi ค่ะ ต้องต้องบอกว่า สาม รุ่นทั้ง สาม รุ่น สาม รูปแบบนี้เขาจะแตกต่างในเรื่องของความหรูหรานะคะแล้วก็ความ วี ไอ พี ภายในตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วก็รถที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ อยู่ในกลุ่มของเจนที่ ห้า โดยมีการเปิดตัวครั้งแรกนะคะในปี สองพันห้า ค่ะ แล้วนี้นะคะเกศจะพาทุกคนค่ะ มาทำความรู้จักกับเจ้าคันนี้เลยกับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ D โฟร์ ดี รถปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ราคาป้ายแดง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะ มาดูกันเลยนะคะกับสีเทาคันนี้ค่ะ ตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นตัวโครเมียมนะคะ ไฟหน้าจะเป็นรูปแบบฮาโลเจน และยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ตัวนี้คือโฉมด้านหน้าค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะพาทุกคนนะคะไปชมด้านในตัวรถหรือว่าบริเวณรอบๆตัวรถ จุดแรกเดี๋ยวเกดจะพาทุกคนเนี่ยชมกับสภาพด้านหน้ากันว่าเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นบรรดาถังต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ปัดน้ำฝนหม้อพักหม้อน้ำอินเตอร์คูลเลอร์หรือว่าน้ำมันเบรกนะคะ ทุกอย่างคือสภาพเดิมๆนะคะ ให้ดูนะคะตัวนี้สติกเกอร์จากโรงงานยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะอันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สามจุดศูนย์ หรือว่า สามพัน ซีซี ก็จะให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าด้วยกันค่ะขยับมาดูด้านข้างนะคะสำหรับตัวกระจกมองข้างจะเป็นสีดำค่ะ ตัวล้อตัวนี้นะคะจะเป็นล้อขนาด สิบห้า นิ้วนะคะที่จับประตูเป็นสีดำเช่นเดียวกัน แล้วมาดูกับประตูสไลด์กันสักนิดนึงอ่าทุกอย่างสามารถใช้งานได้ปกติแบบนี้นะคะ ในเรื่องของระบบสไลด์ต่างๆนะคะขอบยางประตูนะคะสติกเกอร์ต่างๆ ทุกอย่างก็คือสภาพเดิมๆเลยค่ะต้องบอกว่าเป็นรถสวยค่ะสภาพเกรด A ค่ะ ก็คือจะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถที่จะโอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างถูกต้องด้วย โดยที่เรามีการระบุลงในสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรที่เดียวเลยค่ะมาต่อกันกับด้านท้ายรถค่ะสำหรับในส่วนของด้านท้ายรถก็จะมีกับไฟเบรกดวงที่สามกระจกเป็นระบบไล่ฟ้าที่ปัดน้ำฝนนะคะและยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังสองจุดด้วยกันค่ะ สำหรับในส่วนของด้านท้ายรถนะคะนี่เลยด้านในเนี่ยก็จะเป็นรถตู้หลังคาสูงค่ะนะคะก็จะมีที่นั่งทั้งหมดสี่แถวนะคะรวมถึงคนขับด้านหน้าด้วยนะคะด้านหลังก็จะมีพื้นที่ในระดับหนึ่งนะคะในการวางของวางสัมภาระต่างๆค่ะแล้วก็ที่เห็นก็คือจะได้ม่านรอบคันด้วยนี่คือรอบๆตัวรถนะคะกับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ D โฟร์ ดี รถปี สองพันสิบสี่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะสภาพรถคือยังดูใหม่นะแล้วเบาะที่ได้คือต้องบอกว่าเป็นเบาะหนังทรงใหญ่ค่ะนั่งสะดวกสบายสภาพเบาะคือยังดูดีอยู่เลยค่ะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะตรงกลางตรงนี้ค่ะก็ยังสามารถที่จะแบบไว้วางของวางแก้วน้ำต่างๆได้หรือนะคะคุณสามารถดึงเบาะขึ้นได้แบบนี้ค่ะเพื่อจะเป็นที่นั่งได้อีกหนึ่งที่แล้วก็สภาพเบาะดูดีไม่แพ้กันเลยนะคะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้สี่สปีดนะคะคันนี้ก็คือตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีค่ะด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียนะคะเป็นวิทยุนะคะเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม รองรับแผ่น ดี ซี ดี ดี วี ดี โดยทั่วไปแล้วก็จะมีกับที่วางแก้วสองตำแหน่งแอร์เป็นแบบ manual ปรับทิศทางปรับระดับความแรงของลมความเย็นได้แล้วก็จะมีปุ่มควบคุมแอร์โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังแล้วก็ควบคุมไฟโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่เอกสารนะคะแบบนี้เลยค่ะได้แอร์แบ็กคู่หน้าและลำโพงโซนด้านหน้าสองตำแหน่งด้วยกันนะคะเดี๋ยวเกดจะพาทุกคนค่ะไปชมกับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะเบาะเหมือนนั่งโซฟา นั่งสบายมากทุกคนค่ะนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะตรงด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีเป็นที่วางแก้ววางของต่างๆได้นะคะตรงนี้ก็อาจจะเป็นที่วางขาที่พักเท้าหรือว่าจะเป็นที่นั่งก็ได้บางคนก็จะไว้เป็นที่วางของก็ได้เช่นเดียวกันค่ะเขาก็จะมีแอร์นะคะโซนด้านหลังของแต่ละแถวแต่ละที่นั่งโดยสามารถปรับระดับความแรงของลมได้คันนี้จะมาพร้อมกับม่านรอบคันแบบนี้ค่ะและที่สำคัญเขามาพร้อมกับราคาตาแตกเป็นราคาที่ถูกที่สุดในท้องตลาดรถยนต์ในกลุ่มรถคัดสภาพเกรด เอ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะใครสนใจคันนี้นะคะที่ต่อโต้คาของเราขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะจัดไฟแนนซ์ได้มีโปรข่าวฟรี เก้าสิบ วันเครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลือกระยะการผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนค่ะมีกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะนานถึง สอง ปีจากทางโตโต้คาของเราแล้วก็ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศใครสนใจค่ะก็สามารถติดต่อมาได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook ค่ะกับศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาของเรา ไลน์ นะคะกับ แอส ไอ โตออโต้คาร์รวมไปถึงกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะนอกจากนี้ยังมีกับ Instagram TikTok เว็บไซต์ แล้วก็ฝากกับช่อง Youtube ของเราด้วยนะคะเผื่อใครที่บอกว่าอยากดูรีวิวรถรุ่นอื่นๆเพิ่มเติมสามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยกับโตออโต้คาร์ Channel เข้าไปแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดหน้าที่ของเก๋แล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่คลิปหน้ายังมีรถสวยๆอีกเยอะรอคุณอยู่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ